ในช่วงชีวิตวัยรุ่นของไมเคิล ฐานะทางบ้านของไมเคิลนั้นไม่ค่อยสู้ดีนัก ไมเคิลจึงต้องสู้ชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก แต่ด้วยความที่เพื่อนบ้านของไมเคิลเป็นอู่แท็กซี่ ไมเคิลก็สนใจ และเมื่ออายุของเขาพร้อมที่จะทำใบขับขี่ ไมเคิลก็ได้ไปโดยทันที
ไปสอบใบขับขี่
ไปสอบไม่ทัน
อ้าวเฮ้ย
แต่หลังจากที่เขาได้ใบขับขี่แล้ว ไมเคิลก็ไม่รอช้า ในทุกๆเช้าของแต่ละวัน ไมเคิลต้องตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วก็ออกไปวิ่ง
ไปวิ่งแท็กซี่ใช่ไหมครับ
วิ่งราว ได้มาบาทสองบาทก็เอา
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
และชื่อของเขาก็คือ ไมเคิล เล็ก
เอาละครับ สวัสดีครับแหม่กลับมาอีกรอบนะครับ เราก็มาเจอกับบอล FA ครับนะฮะ คอเร่ไป let's go วันนี้ไมเคิลเล็กนะครับ ฟิตประมาณ 98% นะ โอเค เอาละล้างสนามมานานนะ มาต่อมาอีกที แล้วก็จ่ายไปข้างล่างไปแมคโดนัลล์โอ้โห มึงทำอะไรนะ ยิงเหรอนะมึงจะบ้าเหรอ โอ้โห ยิงสักไก่เลย ไปเลยเพื่อน วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอเค เฮ้ยล่างโล่งอย่างไป จ่ายกลับมาไหม เดี๋ยวยิงให้ ไมเคิลเล็กยิงป๊าดตรงตัวพูช็อตเลยวะเอาเว้ย สวย สวยมาแล้ว มาแล้ว แรงหมดยัง ยังไม่หมด ฮึบ อึบ เอาไปเพื่อน ยิง โอ้โห เพื่อน ผมเติมมาแล้ว เอาบอลไป โห เติมมาเต็มเลยเพื่อน โจนโยน โอ้อะไรวะเนี่ยมึง โอ้โห โยนซะสูงเลยโห น่าเสียดายลูกนี้ มันก็โยนไม่สูงหรอก แต่มันโยนลึกไปนิดนึง ข้างล่างไป โอ้โห วิ่งหน่อย วิ่งหน่อยเพื่อน มึงแรงเฮ้ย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 โกมึงอะไรของมึง โกเอ้ยพากูเก่งอีก นี่สวย ก่อนดอน เพื่อนกำลังเติมเพื่อน โอ้โห เหนือ <laughs> ได้แอสซิสต์อีก กอร์ดอนแม่งพาไปแล้วก็ชิปยิงสุดยอดเพื่อน สวยสวยสวย ยิ้มเลย โอ้ช็อตนี้ กอร์ดอนมันโซโล่พาบอลไปเอง แล้วก็ชิปยิงโอ้โหงามแท้ กระชากโอ้เสียบอลบอกว่ายัง รอเพื่อนมาแล้ว นี่มาเสาแรกเสาแรก โอ้ โอ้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 ยิงยิงยิง <laughs> ยิงไปได้ยังไงวะ เฉยเลย คุกคิกเกมมิ่งไป Michael Lek ครับทำซัดประตูฮะ ขึ้นนำเป็น 2-0 ให้วอซอได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะภาพช้ากันดีกว่า มันคุกคิกอะไรกันตรงนั้น Michael Lek ขอบอลไม่ได้นะฮะเพื่อนมงชงมา แล้วก็โอ้โหอะไรวะน่ะ เหมือนบอลมาโดนขา Michael Lek เข้า ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่มันเป็นปฏิกิริยาของ Michael Lek นะโอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเราดูตัวกลางก่อน โอเคถึงแล้วเพื่อน สวย ฝากหน่อย สวยมาแล้วกำลังเติมไปกำลังเติมไปเพื่อน โอ้โห มา เฮ้ยล้ำโทษทีเพื่อน ลั่นไปหน่อยเพื่อน โทษกลับมามึงไม่ต้องดีใจกลับไปกลับไปกูไปละ มันล้ำหน้าครับเพื่อน ลูกนี้ทำกันมาได้ดีครับแต่ว่า ตรงนี้มันลั่นมันล้ำไปครับลั่นส่งไป เฮ้ยเอาไปเลยอุ้ย เฮ้ยหลุดแล้วนะ เอากองมา ว้าย กระโดดพุ่งหลบอีกแล้ว เหมือนเขาจะยิงตรงๆฮะ ลูกนี้ครับหลุดครับ เข้าใจยกตัดหลุดมันเลยหยุดทั้งแผงแล้วก็ยิง เสาแรกเหรอ เหมือนโก ยังไงสิ ยิงตรงตัวโกแต่โกพุ่งไปเสาแรกนะฮะ เอาไป เหี้ย <coughs> นะ คนเอาไป มาแล้วเพื่อนกูเติมมันแล้วอุ้ยมือลั่นแต่ว่าสวยอยู่ โหเด่นมึงยิง สวย เอาครับ Michael Lek ได้ไป2 แอสซิสต์นะ รับไปเต็มๆ ครับลูกนี้ไมเคิลเล็กลั่นจ่ายไปอีกแล้วครับจะขอบอลครับแล้วก็ลั่นจ่ายทะลุช่องไปเลย โอเค เฮ้ยยังไม่ออกเพื่อนไปเอาบอลไปเอาบอล เพจมา โอ้แรงหมดนี่ว่า บีบไป โอ้ขบวนขบวน บอลหลุดแล้ว กำลังเติม วิ่งไม่ไหว มาแล้วเอ้ายิงออก หมดแรงวิ่งว่ะ โอ้โหยิง เฉือนออกข้างไปเลย น่าเสียดาย อ้าวหลุดโอ้โหสวยเลยวะ โอ้ยโหสวยกว่าโรเบิร์ต ยอดเพื่อน เซฟได้ไปได้ไงวะ โอ้ เกียร์ไป เอาละเป่าได้แล้วจาน นี่แน่ ไม่เป่าไปนะ โอเคครับจบเกมครับวอร์ซอชนะไป3-1โดย Michael Lek ยิงไป1แล้วก็แอสซิสต์ไป2สวยสวยสวย เจอโคเชสเตอร์ ชื่อทีมนี้คุ้นๆ จับโดนนะมึง บีบไปเพื่อน มาแล้ว มาแล้วโอ้ยข้างบนไป มาแล้วเติมมาแล้วเพื่อนแม็กโดนัลเปิดมาโอ้โห โอ้โหว่างกัน3ตัวเลย มาเลยเพื่อน โอเคจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่น โอเคเอาไปเพื่อน ยิง มองมาได้ดี ดอกหนึ่งดอกจ่ายให้กอร์ดอนโหสวยกอร์ดอน โอ้โหชนคานมึง คาราการเล่นนะ ยิงเหินไปชนคานวะ โอเคฮึบ โอ้โห ไมเคิลเล็กยังไม่มีโอกาสได้สับไกลเลย มีแต่ปั้นให้เพื่อนเฮ้ยเอ้าจุดโทษยังไงวะ เกิดอะไรขึ้นไม่ได้มองไม่ได้ดูเลย เอาแล้ว ยิงไม่เป็นอีก ไม่ได้ซ้อมมาเลย ฮึบ ซ้าย ชนคาน <laughs> โอ้อ๋อปัดได้ว่ะ แต่เราก็ยิงไม่เข้ามุมด้วย น่าเสียดายน่าเสียดาย ใจเย็น ไปเพื่อน มานั่นแหละ เยี่ยมอ้าวไม่ใช่ไมเคิลเล็กยิง <laughs> โอเคไม่เป็นไรทีมเราทีมนำ โอเคกอร์ดอนยิงไป ท่านผู้ชมครับผมก็คิดว่าไมเคิลเล็กยิงกำลังจะเฮเลย แต่เพื่อนร่วมทีมเรายิงแล้วก็เฮได้เหมือนกันครับ เราฟอร์ทีมมันอยู่แล้ว ลูกนี้ไมเคิลเล็กเปิดให้ปีกซ้ายเราแล้วก็ไปเข้าตำแหน่งมงแต่กอร์ดอนปัดหน้าเราก่อนไม่เป็นไรเพื่อนเรายิงก็เหมือนเรายิง เราชนะทีมเราก็ชนะใช่ไหม เกือบปัดได้ ดีมากกอร์ดอน ในลีกยิงไปกี่ตัว9ประตูใช้ได้ใช้ได้ นำ1-0ครับบอล2นาทีที่สุดท้ายเลยของครึ่งแรกนะ ไมเคิลเล็กพาบอลขึ้นมาจ่ายให้กอร์ดอน <coughs> สวย ฝากหน่อยมาเพื่อน เอาละเอาละ ยิงเรียบร้อยครับหลุดเดียว ยิงแบบนิ่มๆไป ไมเคิลเล็กครับวิ่งไปดีใจที่กลางสนามนะฮะ ดีใจมากครับดีใจมากดีใจมากไปหาใคร ลูกนี้คารากาเลน ทำชิ่งให้ไมเคิลเล็กได้สวยครับยิงอัดไปเลยครับตรงๆ <coughs> หมายถึงว่าตรงข้างหน้าต่างฮะ ไม่ใช่ตรงประตูนะ เราเล่นทุกตำแหน่งครับ ผู้จัดการทีมด่าไม่ได้นะเว้ยโอเคแย่งได้แต่เสียบอลอีกรอบ แล้วก็หลุดเฉย สวยเพื่อน โอ้ยโรเบิร์ต มา มา ฮึบ สวยเอ้ย พุ่งล้มเลยวันเนี้ย ไม่ได้พุ่งเลยจะพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยโห โหลูกนี้กำลังหลุดเดี่ยวครับโดนดึงหรือเปล่าครับ หรือว่าไมเคิลเล็กพุ่งล้มต้องมาดูกันนะฮะ อ๋อโดนจี้เอวตกใจพุ่งเลย <laughs> ฟรีคิกก็ยังไม่เป็นจุดโทษก็ยังไม่เป็น เอาละสิ โอเค ลงขึ้นลง วาย ก็ยังไม่เป็นอยู่ดีวะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปซ้อมด้วยครับท่านผู้ชม ฮึบ มาอเด นี่แหละสวย เน่มๆครับเน่มๆเน่มๆครับเน่มๆ ไปไหนครับ ไปที่สแตนครับไปดีใจฮะ เงียบปากไปเงียบปากไปพวกเองเราอันนี้เรามาเยือนใช่ไหม <laughs> มันโหไมเคิลเล็กครับผม ไมเคิลเล็กเลยขึ้นเลยฮะ ขึ้นมายิงฮะขึ้นมายิง ลูกนี้มีเวลาว่างจับฮะ จับแล้วก็เลือกมุมยิงฮะ สวยงาม สวย แค่ใจเย็นเอ็งใจยัดข้ามมา ปึ๊บกระชากมาทำไมเคิลเล็ก ฝากไปที่ปีก โอเด่นยังไงโอ้โหมึงใจอะไรเนี่ยโอเด่น เอาบอลไม่ออกอีก แต่ไมเคิลเล็กไม่มีแรงแล้ว หอยหน้าแล้วกัน โอเคฮึบเดี๋ยวนะ ต้องแฮตทริกแล้ว ไม่ยิงไม่ได้ยิง โอ้ยเจ็บเจ็บไมเคิลเล็กกระเพกแล้วโอ้ยโอ้ยจัน ขอเปลี่ยนตัว ไมเคิลเล็กเจ็บ โอ้ย โอ้ยขยับตัวไม่ได้น่าจะนอนอยู่กลางสนาม อยู่กับผู้รักษาประตูเนี่ย คืนมา สวยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดาะบอลเดาะบอลปึ๊บเจ็บแต่ก็ยังเดาะได้ นี่ควายควายปึ๊บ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 นี่กระดกตาย <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นะ เด ยืนรอตรงเนี้ย และก็จบเวลาไปเป็นที่เรียบร้อยครับวอร์ซอชนะโคเชสเตอร์ไป3-0โดยไมเคิลเล็กยิงไป2ลูกนะฮะ กอร์ดอนยิงไป1ลูก โอ้ค่าตัวเราเนี่ยขึ้นไปอีกแล้วเป็น 728% แล้ว26 ล้าน ค่าตัวตั้งต้นเราเท่าไหร่วะเนี่ย จำไม่ได้แล้ว โอเคนัดต่อมาเจอนิวพอร์ตนะฮะ เดี๋ยวนะครับ box to box พันดูครับไมเคิลเล็กฮะ ขึ้นสุดลงสุดเติมสุดอยู่แล้วเพื่อน ปึ๊บปึ๊บไม่โชว์ skill หน่อยไปเบาๆ ข้างล่างไปเพื่อน เอาจ่ายมาที่ผมเลย ไป โยนวายโยนไม่ดีฮะ ก่อน โอเค ไปเพื่อนโยนมา มาแล้วมาแล้วกระชากแล้วเสียบอลแล้ว แม่ นี่นะมึง ดูอยู่แล้ว คิดอะไรไม่ออกก็ส่งมา กระชากแล้วก็ยิงโอ้โห มาอย่างเข้ม ลูกนี้ฮะไมเคิลเลยแย่งบอลมาได้ฮะ เดี๋ยวเราไปดู replay กัน ไปล้วงบอลแย่งมาแล้วก็จ่ายมาที่ตัวกลางให้กอร์ดอน จำชื่อไม่ได้แล้วก็ยิงโอ้โห เอามาอยู่ครับเอามาอยู่ไมเคิลเล็กครับ ที่มันมีวงแดงๆนี่คือทำให้เรา mark เหรอวะ วงแดงๆตรงเบอร์29เนี่ยเอาหายแล้วหายแล้ว อุ้ย เข้าเฉย อะไรกัน นิวบอสครับตามตีเสมอวอซอได้แม่ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากัน เกิดอะไรกันขึ้นนะมงกันไปที่เขาเปิดคอสมา เรากระโดดไม่ถึงว่ะ <coughs> ดี ไปเพื่อน ขาหลักเลนยิงนะมึงโอ้โหยิงไม่เข้าอีก ไหลแบบงามๆเลยเนี่ยฮะโอ้โห ยิงออกซะงั้น วายตรงนั้นตำแหน่งเรา <laughs> เกือบ ทิ้งตำแหน่งนี่มันไหลมายิงเลยโอ้วิวหมด โอ้ดีไม่ติดไซก้อย ดีลูกตรง ดี ว้าว ไม่น่าเลย นี่เสร็จสวย มาแล้วมาแล้วไมเคิลเล็กเลี้ยงจี้ขึ้นมาแล้ว ไมเคิลเล็กเลี้ยงกระชากมาแล้ว หมดหนทาง เอาไปเพื่อนยิง <laughs> มึงยิงในใจคืนโกเนี่ย โอ้ย เสียใจว่ะ นี่ฝากไว้มา มา มา จังหวะจับก่อนยิงนี้ยังไม่ค่อย work เกือบไปแล้วไปหาผู้จัดการทีมก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ปีนี้ขอโบนัสเพิ่มนะครับ แนวขาอะไรกันไหลทะลุช่องให้มันเล็กแต่จับไซส์ ไกลไปหน่อยนะ แต่ยิงเข้ามุมเป๊ะเลยครับโอ้โหสุดยอด พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง อึ๊บ ขบวน เอาไป ยิง โอ้โห อุตส่าห์ใจกว้างอย่างมหาสมุทร นี่แน่หลบได้ไหมไม่ได้ จะโทรทักชักษะโรนัลดินโญ่หน่อย มา นี่หลุดไปเฉย ยิงแสกเข้าลอดดาก <laughs> ขอบคุณเบเน็ตมันจะเป็นขึ้นสกอร์ใครเนี่ยฮะ ลูกนี้ครับ Michael Lek จะได้แฮตทริกหรือเปล่าน่าจะแฮตทริกละมั้งก็ยิงไปติดเนี่ย ครับเรามาดูจังหวะนี้ครับช้าครับ Michael Lek ครับใช้ skill โชว์ลีลา แหวก2แล้วก็ยิงลอดดาก2ตัวหรือเปล่า ไม่เข้า on goal ใครนะฮะใช่ไหม ลอดดากไป2นะฮะ double ลอดดากไป double สวยครับ Michael Lek แฮตทริกไปแล้ว พี่อยู่น้องเสร็จมัน ดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้อง passing มั่ง passing มั่งโอ้โห ยังไงดีโฮเดน ไหวไหมไม่ไหวบอก อึ๊บ ไม่ไหวกูไม่ไหว ดี อ้าวคิงเซล่าโอ้โหหม่งชงให้เขายิงเลย โอ้นี่บล็อกกันได้ดีนะปึ๊บ โอ้โหแล้วคิงเซล่าไม่หม่งชงให้เขา หลุดไปยิงเลยพลาดนิดเดียวเนี่ย มา ไป สวย ฮึบอาเดบโย มาสวย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ขึ้นเล็กโอ้โหนี่จัดไป4ฮะ4ดอกไปหาผู้จัดการทีมกัน ขอค่าแรงขึ้นเยอะๆนะครับ โอ้โหมันดีใจดีใจ ลูกนี้ครับไมเคิลเล็กพาบอลขึ้นมาชิงกับเพื่อนจึ๊ก1 2 1 2แล้วเข้ามา สุดยอดครับ อ๋อ ยิงยัดไปเสาสองเลยครับพาตัวเองมาเสาหนึ่งก็ยิงยัดไปเสาสอง สี่ลูกครับวันนี้วอซอโดยไมเคิลเล็กล้วนๆเลย ไงพี่เองละไป กระชากขึ้นมาแล้ว ทำช่องทำทางกันดีๆ ไอ้ข้างล่างไป มารออยู่ จับหนึ่งจังหวะแล้วก็สอยโอ้ย เกือบยิงไป5โหลูกนี้ว่างๆเลยฮะจับหนึ่งจังหวะแล้วก็เล็ง ยิง ออกไปเอง น่าเสียดายครับน่าเสียดาย อ้าวเหนื่อยแล้วครับยิงไปเยอะแล้ว Michael Lek ออกครับผู้จัดการทีมสั่ง โอเคไม่มีอะไรไม่เป็นไร ก็ simulate ไปเลย โอเค สกอร์เดิมครับโอเค หน้านี้หน้า Player Stat อ๋อยิงไป20นะ11แมตช์ แล้วก็ assist ไป13นะ เอาเรื่อง clean sheet อ๋อโรเบิร์ตเราก็ได้ clean sheet เยอะเว้ย สบายใจละรู้แล้วว่ายิงไปกี่ลูก <coughs> เอาละ แมนฟิล โอ้นี่หน้าเข้มมาเลย Michael Lek เหนื่อยแน่นอน วันนี้สภาพความฟิตของ Michael Lek นี่บอกเลยว่าน้อยฮะ มันออกแนวเหลืองๆแล้ว โอ้อ้าวสวยดีเพื่อนไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว เอ้าโอ้โหไม่จ่ายพี่แล้วน้อง มาแล้วมาแล้ว อึบ เอาเบียดได้อยู่ถึงไม่ถึง โอ้โห ไลเล่โหชื่อเท่ว่ะแต่เสร็จ Michael Lek อะเท่แค่ไหนก็เสร็จ Michael Lek เอาละเห็นขบวนแล้วเปลี่ยนแกนไปข้างนู้นโอ้โหไม่เพื่อน โทษไม่ถึงว่ะ เฮ้ยบอลไหนบอลอยู่ไหนโอ้โห บอลไปขบวนเฉยเลยใส่จอยจะหลอน หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ฟิตวะ รู้สึกขาดกันเกินตลอดเลย วิ่งปึ๊บปั๊บ เอ้ยโอ้โหวะ ไม่มีแรงแน่ๆเลย ไป มาแล้วพี่มาแล้วเนาะหลุดแล้วแล้วก็ยิง เอ้า ไม่เข้าได้ไง โอ้โหน่าเสียดายจัดนะ โอ้ยยิงแบบเข้า โอ้โห ฝากหน่อย โอเค ไปเพื่อน ยิงสวยๆ ไม่เข้าอีกแล้วเหมือนกันเลย โอ้มุมเดียวกัน กอดอน ยิงออกเฉย ไม่ต้องเล่นแบบมุมก็ได้ นะ ที40ไป มาคาราเกรน เอาชัวร์ๆก็จ่ายเพื่อนยิง ยิง เน้นชัวร์เน้นชัวร์ มาเพื่อน มาไปไหน กูตามมึงไปอะ จะดีใจไหน ให้กอดหน่อยครับกอดอน แม่อยู่ในร่มนั่งกันสบายเลยลูกนี้ครับ Michael Lek ครับหลุดเดียวมาแต่ว่าเน้นชัวร์ครับให้กอร์ดอนยิงง่ายๆดีกว่า นะ เอาให้น้ำก่อนจะได้สบายใจ โอ้โหยิงเสร็จไปแทงเข่าโกอีก โหดเหี้ยมมากครับกอร์ดอน ไม่อยากเจ็บเดี๋ยวเจ็บแล้วยาว สวย ทำร้ายกันหน่อย มา เฮ้ย เอาไป เน้น assist ครับรอบนี้เน้น assist โอ้โห เพราะว่าไม่มีแรงจะยิงเองนะฮะ แมคโดนัลล์ฮะ ครับลูกนี้ครับกอร์ดอนจะให้แบ็คไปไอ้ Michael Lek แล้วก็ไหลไปที่ แมคโดนัลล์ยิงตามน้ำ เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยโอ้โห มันไซส์มาซะงั้น Michael Lek บอกไม่ไหวครับเหนื่อยฮะขอไปพักบ้างนะจะได้ไม่ต้องบาดเจ็บ โอเค simulate เราให้เด็กดาวรุ่งเล่นบ้าง จบเกม 2-0 เหมือนเดิม เอาละไปแมตช์ต่อไปดีกว่า What วันนี้เราก็ทะลุเป้าหมดแล้วนี่หว่า Average Match Goal Create Chance Create Pass Complete Rate โอ้เกินมาเยอะแล้วสบายสบาย โอเค ไม่ฟิตเหมือนเดิม เราเล่นสักครึ่งดีกว่าเล่นไปสักครึ่งดีกว่านะแล้วก็ขอเปลี่ยนตัวออก โอ้โห อึ๊บมาแล้วเพื่อน นี่แหละโอ้โหยังมายิงเลยคานว่ะ โอ้โห ไล่มาอย่างดีเลยโอ้โห โอเค มาสวย เอาเฮ้ยสนุกกันเองอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย มา อีกนิดนึงอีกนิดนึงมา โอเค ไป สวย โอ้ ได้ลองพาสซิ่งบอกมาหนึ่งแคมเบลไม่เคยเห็นน้องเลย เด็กใหม่เหรอ นี่ครับไมเคิลเลยครับวิ่งมาที่ว่างแล้วก็จ่ายตัดกลางแบบเบาๆให้แคมเบล เด็กปั้นใหม่ของเราฮะ ดียิงได้ดี ยิงแค่นี้พี่ก็สบายใจแล้ว โอ้ย โอ้เตาเลยจะไงโอ้โหยิงเข้าเฉยเลย โอ้ลูกนี้มันโยนสวยว่ะ จับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงปั่นมาเลยปั่นไซก้อยด้วย โอ้ไซก้อยไม่พอลูกคุกอีก จบครึ่งแรกกันไปแบบเสมอ 1-1 นะฮะ ดูเคสซับเหอะไม่น่าจะต่อไป เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้ แพ้ไว้เฮ้ย ไม่เป็นไรแต้มเรานำเยอะ ก่อนจะลาจากคลิปนี้ขอ ไปฝึกซ้อมก่อนฝึกซ้อม โอเคก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะ โอเคผมดีใจมากเลยที่ยังมีคนติดตามอยู่นะ โอเคยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ยังไงก็ไปแล้วสวัสดีครับ